เซ่นพิษโควิด โกดังชาบู ประกาศปิดกิจการ หนี้ท่วมไปต่อไม่ไหว เซ่นพิษโควิด สิบเก้า อีกร้าน เมื่อเจ้าของร้านชาบูชื่อดัง โกดังชาบู ย่านตลาดพลู ไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook โกดังชาบูทั้งน้ำตา สู้ต่อไม่ไหวจริงๆ ประกาศปิดกิจการหลังดำเนินธุรกิจมากว่า สี่ ปี ไม่มีเงินทุนแม้จะซื้อของมาขาย ปล่อยให้ผู้สนใจเช่าและเซ้งพื้นที่ เพื่อนำเงินไปเคลียร์หนี้สิน อีกทั้งแฟนยังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วยนอกจากจะเปิดให้เซ้งร้าน ตอนนี้ยังรับทำข้าวกล่องแจกชุมชนที่ได้รับผลกระทบ เพราะมีทีมงานไปแจกของให้ อีกทั้งยังมีน้ำจิ้มสุกี้ และน้ำจิ้มซีฟู้ดจำหน่าย ผู้สนใจสามารถติดต่อได้ทางหน้าเพจ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 คุณแก้ว ร้านโกดังชาบูมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลายในโซเชียล เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังประกาศไม่ปิดร้านตามคำสั่งของรัฐบาล เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบสอง อ้างมีเหตุหนี้สินท่วม ครอบครัวและพนักงานต้องกินข้าว Facebook เพจโกดังชาบู ได้แชร์เรื่องราวในอดีต กว่าจะมาเป็นโกดังชาบู เริ่มมาจากชีวิตติดลบ ไม่รู้จะเดินทางไปทางไหน จึงตัดสินใจเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ บริเวณริมทางสามแยกวุฒากาศตัดถนนเทิดไทย ใช้เวลาในช่วง เจ็ด ปีพัฒนาต่อยอดธุรกิจ ขายน้ำเก๊กฮวย ขยายร้านหาทำเลใหม่ ก่อนจะกลายมาเป็นโกดังชาบู และถึงจุดจบในที่สุด thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ